มาครับ Shopee Candy ด่านที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ คลิปนี้เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ สี่สิบแปด พิซซ่า ห้าสิบสาม อ่า บล็อกใสให้มา ยี่สิบสาม มูฟนะครับ ระเบิดมาก่อนเลย อือหือ พยายามทำลายพิซซ่าที่อยู่ด้านล่างก่อนนะครับ เพิ่มจำนวนของ candy ด้านบนเดี๋ยว candy จะค่อยๆไหลลงมาทำลายเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าคิดถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะได้ผลนะครับแผนนี้มาแล้วกงจักรหลากสี กงจักรหลากสีอีกหนึ่งลูก อือหือ จัดไปสีส้ม ถ้าเราไม่ใช้ไปก่อนหนึ่งลูกนะครับ เวลาที่เราเอากงจักรหลากสีมามิกกับจรวดนะครับ มีโอกาสจะไปยิงโดนเขาได้นะครับ อือหือ ปลดปล่อยไม้กั้นกงจักรหลากสีกับจรวด พร้อมยังเดี๋ยว ทำลายพิซซ่าไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มพื้นที่ของ อ่า จรวดอือหือ เอาระเบิดดีไหม จรวดอีกลูกเลยดีกว่า อือระเบิดมาอีกลูกหนึ่ง เอาไปให้หนำใจ
เหลือเชื่อ
แม่ได้กงจักรหลากสีอีกหนึ่งลูกนะครับ เก็บสีอะไรดีล่ะ จริงอยากเก็บสีชมพู อ่า ทำไม่ได้นะครับ สีชมพูสีน้ำเงินก็ได้ครับ โอ้โห ยังได้อีกหนึ่งลูกอีก
เลิศอ่ะ
ต้องใช้แล้วล่ะครับ อือหือ
สุดๆไปเลยอะ
โอเคนะครับ เหลือสาม อ่า เหลือสามบล็อกใสใช่ไหมครับ เราทำลายไปก่อนสองบล็อกใสดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ
สุดยอด
โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะปิดด่านแบบนี้เลยนะครับ อือหือ โอ้โห ดู
เหลือเชื่อ
โอ้โห ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ย เหลือบล็อกเดียว จรวดยิงไม่โดนนะครับ ลักกี้ ประมาทไปหน่อยนะครับ ถ้าใช้ระเบิดก็ผ่านไปแล้ว ขออีกรอบนะครับ ยาวไปยาวไป Shopee Candy ด่านที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รอบที่สองครับ ระเบิดมาก่อนเลย แผนเดิมนะครับ ทำลายพิซซ่าด้านล่างไปก่อน
ดีงาม
มองหาไอเทมพิเศษ ปลาน้อยมา
ดีงาม
จะรวดมา
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
ปลาน้อยมา
สุดยอด
เรียบร้อยนะครับ วงจากหลักสีมาแล้ว
ยอด
อ่า ยังไงต่อดี
เลิศอ่ะ
จัดสิ จัดเลย อือหือ
ดีงาม
เหลืออีกเจ็ดบล็อก อ่า เจ็ดมูฟนะครับตอนนี้ ทำลายพิซซ่า ลุ้นกงจักรหลักสีกันนี่วะครับ สีส้ม
เลิศอ่ะ
อือหือ มาแล้วกงจักรหลักสีอีกลูก
ยอด
กงจักรหลักสีกับปลาน้อยจงมาเจอกันนะครับ
เลิศอ่ะ
เหลืออีกสี่บล็อกใสจะผ่านไหมครับ มาดูกัน อือหือ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ยากนะครับ ด่านนี้แต่มันนะครับ
เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ
เรียบร้อย โหได้ ศูนย์จุดห้า คอย เจอกันใหม่